สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่ Eve My Tube นะคะ วันนี้นะคะพี่อีฟนะคะ ก็จะมาสอนน้องๆนะทำสไลม์ข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่พี่อีฟทานเมื่อเช้านี้กับไก่ย่าง แล้วก็ตับทอดนี่นะ2ถุงนะ อันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่เห็นข้าวเหนียวแล้วก็2ถุงเนี่ยมันอยู่ในถังขยะแล้วนะคะ เพราะว่าแม่พี่เอาไปทิ้ง เพราะว่าพี่ทานไม่หมด เป็นคนทานอะไรได้แบบจุ๊บจิ๊บทานไม่หมดนะ แล้วมันเสียดายอ่ะก็เลยแบบว่า ลองมาผสมกับสไลม์ดูไหมเผื่อจะได้แบบ มีเนื้ออะไรแปลกๆ ดีกว่าเราเอาไปทิ้งนะเผื่อเราจะได้สูตรสไลม์ที่แบบคิดค้นขึ้นมาใหม่แล้วมันแบบมันเด้งมันฟู เดี๋ยววันนี้นะคะพี่อีฟกับน้องๆนะคะ ที่อยู่ทางบ้านที่ชมอยู่เนี่ยจะไปทำสไลม์ข้าวเหนียว ที่ทานไม่หมดนี่นะก้อนนี้นะเริ่มแข็งแล้วนะ พร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของพี่อีฟนะ <laughs> ทำพร้อมกับน้องๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่กาวลงไปก่อนนะคะ เป็นกาวน้ำใสนะคะ ใส่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาข้าวเหนียวนะ ที่ เรากินเหลือนะ ที่จะทิ้งแล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ขยี้ขยี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะมีความแบบมีความเหนียวนะคะ ของตัวข้าวนะคะ อันนี้ไม่ได้เอาของเล่นมาทานของทานมากินนะคะ คือเป็นของที่พี่อีฟจะทิ้งแล้วเพราะพี่อีฟทานไม่หมด นี่นะเราก็ใส่ข้าว ลงไปนะจ๊ะ ตอนนี้มันแข็งมากเลยนะคะ เพราะว่า คือมันโดนลมอะค่ะ เราไม่ได้ทานมันไม่ได้เก็บไปให้ดีไงค่ะ โอเค แล้วเราก็ลองใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลยนะ พี่ยังไม่อยากใส่แบบสีผสมอาหารน่ะ อยากจะลองดูว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยแล้ว ลักษณะมันจะเป็นแบบไหน ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย ตอนนี้ใส่ไปแล้วใช่ไหม ใช้ช้อนคนนะคะ ช้อนหรือไม้ตำ ไม้เนี่ยไม้พายเนี่ยคน มันก็เริ่มเป็นสไลม์แล้วนะคะน้องๆ แต่ว่า อุ๊ยเป็นสไลม์แล้วอะ ดูสิ เพิ่มน้ำยาทำสไลม์ลงไปอีกนะคะน้องๆ ขวดเมื่อกี้หมดใส่ขวดใหม่นะน้ำยาทำสไลม์ หูข้าวเหนียวเราเยอะมากเลย พี่อีฟใส่เยอะเวอร์วัง จับตัวยัง จับตัวเป็นสไลม์หรือยัง เป็นแล้วเดี๋ยวพี่อีฟจะเอาออกมานวดข้างนอกนะคะ ถ้านวดมือมันจะเข้ากันดีมาก นี่คือเราออกมาแล้วใช่ไหมเราจะมานวดนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อมันจะเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ข้าวก็จะหล่นนะเพราะข้าวมันเยอะมาก ตอนนี้เราก็ได้นี่นะสไลม์ข้าวเหนียวนะคะ พี่จะบอกว่าเนื้อดีนะคะเนื้อดีมันดึงๆดีค่ะกลิ่นมันก็แบบเหมือนข้าวเหนียวอะค่ะกลิ่นข้าวเหนียวใหม่นะ เล่นเสร็จต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นนะคะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะบูด นี่เห็นไหมเอ่ยยืดดีมากค่ะ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยนะคะ โอ้เสียงจิ้มพี่ว่ามันดีมากๆเลยนะคือเนื้อเขาฟูๆค่ะน้องๆเห็นเหมือนแป้งเลยค่ะ <laughs> พี่ชอบมากๆเลยค่ะ นี่ เป็นเม็ดข้าวออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามายืดสไลม์กันเลยนะคะนี่นะคือสไลม์ข้าวเหนียวของเรานะคะ นี่ <laughs> เนื้อเหมือนแบบเหมือนยืดแป้งค่ะน้องๆ คือข้าวมันเริ่มแตกแล้วนะมันเหมือนแป้งผสมเลยค่ะ โอ้โหเนื้อดีมากอะ ทำก็ง่ายนะคะน้องๆดูสิ ขาดแล้ว สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะไปลองทำกันดูนะคะ ลองทำได้นะแต่ว่าต้องเอาข้าวที่จะทิ้งจริงๆนะทำไม่งั้นนะคะโดนคุณแม่ด่าแน่นอน สำหรับกระสลามข้าวเหนียวของพี่อีฟนะคะพี่ก็อีฟก็ขอย้ำอีกทีว่าพี่อีฟเอาข้าวที่ทานไม่หมดแล้วนะคะจะทิ้งจริงๆคืออยู่ในถังขยะแล้วเนี่ย หยิบขึ้นมาแล้วก็เอามาทำดูนะคะเอามาลองทำดูก็สนุกดีค่ะเนื้อมันก็เด้งๆฟูๆนะคะนี่นะคะ เนื้อก็เด้งๆฟูๆสนุกดีเหมือนกับแบบใส่แป้งอะไรอย่างนั้นเลยนะคะดูสิ <laughs> นี่โดยส่วนตัวพี่ชอบนะมันก็สนุกดีค่ะ สำหรับวันนี้นะพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะพี่อีฟก็ฝากกดตรงนี้ด้วยนะคะ น้องๆคนไหนที่มีไอเดียดีๆเจ๋งๆอยากให้พี่อีฟทำอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ ยังไม่มีใครนะคะที่คิดจะเขย่าสลาม นี่นับในใจนะคะอันนี้ก็ประมาณ30ละ เฮ้ยสบายจริงๆเลย ทั้งสองด้านนะคะคือเทปด้านนี้นะคะกับด้านนู้นนะคะ แล้วเราจะด้านนี้นะคะคือ เป็นปากนะคะสำหรับใส่สลามลงไปนะคะไม่ไหวละขอนอนแล้วกันนะบ๊ายบาย โอ้ย น้ำลายแตก สบายปากลำบาก จู ตูดค่ะ ออกกำลังกาย เผ็ดแบบระเบิดเลยอ่ะเผ็ดนรกเลยต้องบอก เผ็ดนรกเลยคือเผ็ดมากค่ะดูกองพริกนะใหญ่เยอะมากนี่คือกองพริกของพี่อีฟไม่มันเยอะขนาดนี้ซึ่งมีบางส่วนที่กินติดเส้นมะละกอไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือตอนที่ช่วงที่พักคัดพริกออกเนี่ยมันก็พัก